XD ว้าวอย่ามึงก็เถิบมึงก็เถิบ XD เดินมาถ้ามึงหนีก็ตะเลิดก็ตะเลิดอะนาทีนี้กูจะเกิดถ้ามึงหนีเปล่าว่ามึงที่ตัวมีระเบิด Let's get it ถ้าเกิดมาเล่นกับกูมึงคงจะ
ต้องพี่เนาะ
ไง
เย้ จะอย่างได้อะ ลองประธานอินทลุ
ซุ้มผมเอาแดงๆนี่ซุ้มผมเอง
<laughs> ลองประธานอินทลุ
ซุ้มเก่าผมสมัยเนี่ยสมัยเป็น เอ็ม ซี อ่ะ เลย
เชี่ยแม่งเฟลว่ะ
เหี้ย หนี เอ็ม ซี มาเป็นเด็กช่าง
เฮ้ยใครมันจะไปใครใครมันใคร
กูเหลือเชื่อวะ
ใครมันจะไปค้าเบนเนี่ยกับกูวะไปปะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้ครับใครครับเป็นเด็กมึงก็ไปเบิกรถแลนแดงแล้วก็กลับมานี่เร็ว
ไปเร็วๆดิ
เบิกรถแล้วก็เดินกลับมา
อย่าช้าดิเดี๋ยวมันแม่งบุกมาทำไงเนี่ย
เอ้ยไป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 เรียกแก๊งเราใครจะเล่นมารวมนี้ทำไมมันรุนน้อยอย่างว่าโดนแก๊งอื่นกระทืบไปเนี่ย
ไอ้มามาถ่ายรูปรวมนี้มาถ่ายรูปรวมรวมรวมรูปรวมรุ่นก่อนดิ
รูปรูมรูปรูม
เออ เฮ้ยให้ประธานนั่งตรงกลางครับ
เอ้ยนั่งกลางเออนี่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 มามา ถ่ายรูปไปหน่อยดิถ่ายรูปไปหน่อยดิขอตากล้องคนหนึ่งดิเดี๋ยว เชี่ยแม่งรู้ไปเลยว่า ยุคเนี้ยมันยุคของอินทผลัมอินทรุปราคาเว้ย
อะรวมรวมกันแหลกนะ
ที่ใครมาใส่หมวกกันน็อกไอ้สัตว์
อีกระลำเลยกระลำ
อย่างได้ เย้อุ้ยอย่างเท่ ต้องอย่างนี้สิวะ
เออรู้อย่างเท่
ใครมันยืนอยู่บนโซฟาวะ
ที่เจคอบ
โอ้ใครใหม่ไหมพี่
ยืนอะไร
เอ้ยหน้ามึงไปทาอะไรมาเนี่ยน้อง
ทาสีครับ
ใครทำมึงเป็นงี้วะมึงบอกมาดิ
ไอ้สัตว์กูว่าเล่นยิ้ว
ไม่จะตาย
เบต้าครับ เบต้าเปลี่ยน
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮียพวกเดี๋ยววัดมันถ่ายคืนวะ มันจะเอาเหรอวะ
เห็นรถเมย์กูเห็นรถเมย์เขียวสวยแล้ว
ยอมไม่ได้
อะไรใครมาเป็นเด็กช่างแล้วมาพี่ดูมันท่าเดินเด็กเด็กกระโปงเลยเนี่ย
อยากตีเด็กช่าง ใครวะ
น่ะเห็นไหมนะ
เอ็มเจดูดิ
<laughs> ไอสัตว์ แกจะลงโลอยู่แล้วมาท่าเองเด็กเด็ก สวยสวยสวยเงี้ยให้แม่งรู้กันไปเลยว่าโลกใบนี้แม่ง อินทรุปราคามันของโลกแล้วเว้ย
อะไรไหนเฮกเตอร์อะพี่
ไม่รู้ว่ะแล้วมึงเอาไงดิกับกับโรงเรียน
ไม่เล่นเล่นกี่เล่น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 กี่โรงเรียนเนี่ยอันนี้เล่นกี่โรงเรียนเนี่ย
สองโรงเรียนนั้นวะ มันจะมีสามสถาบันนะตอนเนี้ย แล้วเราจะเอาไงดีวะไอ้เฮียกับไอ้พวกเฮียสองโรงเรียนเนี่ย
เออแล้วนี่มึงไปคุยกับเขาอย่างวะ
เดี๋ยว ให้มันถอดช็อปนะ
ไม่เหมือนเหมือนมันจะมาแหลมกับพวกเราหลายรอบเลยนะเว้ยกูเห็นนะ
ก็เมื่อวานนี้มันมี โรงเรียนมันอะเอาสีมาทาป้ายโรงเรียนเราอะ
สีเทียนเหรอ
ไม่มันทาหน้ากูด้วยเพื่อน
สีน้ำดิ
สีทาบ้านอะ
มึงดูดิ
มันเอามาแปะที่โรงเรียนเรา
ดูไอ้เฮียกะลันดิสภาพมันเป็นอย่างเงี้ย
เนี่ยเพื่อน
อืม
อยู่บนด้านนี้แล้ว
ได้แต่เมื่อกี้ก็ก็แก้ให้น้องมันแล้วเมื่อกี้มา
ว่าแล้ว แป้งที่
มันมันก็มายืนหน้าในเราสามคนแต่มันก็โดนโดนกูหมดอ่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวมันจะร้องอีกนะมึงโทรไปบอกโรงเรียนไอ้ข้าวสวยดิ มึงโทรไปบอกดิ
ใครมีเบอร์มันมึงโทรไปบอกดิ
กระหนุ่ยเหรอกระหนุ่ย
เออ
เอากันหน่อยว่าอะไร
เล่นหมัดให้หมด อันแมนเนตประธานรุ่นใช้อาวุธได้คนเดียว
โอ้โกงเกิน
เอาก็เป็นงั้นแหละ
ก็มันจะได้ตายเร็วนิดนึงอ่ะถ้าประธานรุ่นไม่ฟรีอ่ะ
อืมประธานรุ่นฟรีก็ซวยไปเพราะมันชุบไม่ได้
ใช่
เดี๋ยวว่าต้องต้องต้องมีประชุมว่ะเดี๋ยวเราต้องไปประชุมอ่ะ
เออไม่ไปไปไปเรียกเขาลมเราไปแลนแดงก็ได้เขาอยู่แลนแดง
เสื้อหนึ่งสองสามสี่หนึ่ง
แต่เดี๋ยวเฮียไปแลนมาก็ได้
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งเออ
ไปที่กบดานมัน
เฮียซุ้มเรานะจำไว้นะนี่คือซุ้มเรา
มันจะลงใส่มันเลยไหมล่ะ
ไม่ไม่ไม่ยังก่อนยังก่อนยังก่อนถ้ายังไม่มีสัญญาณอะถ้ายังไม่มีสัญญาณเราต้องคุยด้วยดีๆก่อนไหม
ก็ชิวนะก็ไม่ได้ทำอะไรก็ได้เงินเข้าสามแสนเนาะ
โลโลเจอกันแลนแดงเลยกันหนุ่ย
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
เจอกูคือมึงเจอกูแลนแดงเลยไอ้กันหนุ่ย
เฮียแล้วคนเราอย่างน้อย
คุย
เออไอ้เหี้ย
มึงจะเอามึงเอาอะไรไปไหวเนี่ย
มันน่าจะมีนี่เนาะไอ้พวกแบบรถมอเตอร์ไซค์อะแล้วเราเราขับไปอะ
ไอ้มึงเจรจากับมันดิกูเห็นโรงเรียนมาแล้ว
ซื้อได้จริงๆอ่ะ
ไม่หมายถึงไงมีมอเตอร์ไซค์
เฮ้ยนี่ไงสามโรงเรียนละ
เออเหี้ยพวกพวกร้อยยี่สิบ
พวก พี ซี พวก X Max อะไรเงี้ย
พี่มองพี่มองผมไม่มีแบนเน็ตว่ะพี่ทำไง
เฮ้ยมึงไปเรียกโรงเรียนเด็กวัดมาดิ
กระเป๋าเลยนะ กระเป๋าเลยนะกระเป๋าเลย
มึงไปเรียกมาฟังให้หมดเลยมึงเรียกไปคุยเลย
รีบไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเพื่อน
เฮ้ยมึงยืนเป็นสามเหลี่ยมดิ
แลน
เฮ้ยมึงยืนเป็นวงกลมดิ
เพื่อนแดงอ่ะแดง
เฮ้ยวงกลมเฮียอะไร
สัญลักษณ์โรงเรียนเราพี่เนี่ยสัญลักษณ์เนี่ย
เฮ้ยมึงอย่าลืมทำท่าประจำเรานะเว้ยเฮียท่าประจำโรงเรียนเราอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮียขับรถภาษาอะไรวะ
เฮ้ย
เด็กน้อยเด็กน้อยเด็กน้อย
ลงมาดิ
เฮ้ยเด็กไหน
เฮ้ยประธานรุ่นกูเฮ้ย
เฮ้ยลงรถไงวะไอ้เหี้ยไม่เคยมีที่วัดว่ะ
ว่าเดี๋ยวเจอสถาบันเด็ก
ลงมาดิลงมาคุยกันดิมึงลงมาคุยกันดิ
ผ้าขาวพร้อมห่อสุดหล่อพร้อมยัง
มึงมึงฟังแล้วเว้ยดุ่มมึงอย่าล้ม
เพราะเดี๋ยวพวกกูซ้ำ
เดียวจัด เฮ้ย
ใครพูดที่อะไรวะ
เฮ้ยหลับเฮ้ยหลับแล้วเฮ้ยหลับแล้ว
รบกวนเบาๆหน่อยครับอยู่หน้าโรงเรียนผมเบาๆหน่อยครับเบาๆหน่อยเบาๆหน่อยสองโรงเรียน
เฮ้ยมีดมีดหัวตัดที่อยู่ใต้เบาะรถอะมึงหยิบให้กูดิกูกูว่าพร้อมลั่นแล้วว่ะไอ้
เฮ้ยขอรีตัวดิ เฮีย
โหลไอ้กระหนุ่ยมึงจูบุหรี่พี่กูตูนได้ปะ
ปากเอ้ย
ฮะไอ้กระหนุ่ย
กูถามเดี๋ยวพวกมึงจะเอายังไงกับพวกกูฮะ
ไม่คือมึงเล่นเด็กกูไว้เหรอ น้องกูหน้าแดงเลยไอ้มึงถอดหมวกดิน้อง
มึงถอดหมวกกันน็อกดิ
มึงเล่นเด็กกูไว้เหรอ
ใครแม่งมาเล่นหน้าน้องกูวะฮะ
มึงใช่ปะที่ทำอ่ะ
โรงเรียนไหน ไว้เวลาสารภาพ
ไอ้ขอบไอ้ขอบไอ้ขอบ
เฮ้ยไม่ได้ยินกันเหรอวะ
กูว่าถ้าเราเปิดเขาเนี่ยเราโดนยับแน่เลยว่ะ
สิ่งที่มึงทำตอนเนี้ย
เฮ้ยจ้องหน้ากันมันไม่เกิดการเจ็บปวดหรอกเว้ย
ก็ใส่กันเลยใส่กันเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้ต้นมาดิมาดิ
มาดิสัตว์
มึงก็มาดิ
มาดิ
มาดิ
โอ้ยเหี้ยใครจะสนับใครจะสนับ มึงมาดิไอ้เหี้ยเอาเลยเดี๋ยววัดเดี๋ยววัดก่อนเลยมาดิวัดก่อนเลยอิตาลีมาลาคาเว้ย ไอ้เหี้ยอิตาลีมาลาคาเว้ย อิตาลีมาลาคาเว้ย
ทำพี่อะไร
ใครเอาใจสนับไว้ไอ้เหี้ยโคตรแรงเลย
ตัวหนักเว้ย
เราไหวเว้ยเราไหวเว้ย
ประธานดูมันดิประธานดูมันประธานดูมันดิ
ใครมันจะสนับไว้โคตรแรงเลยสัตว์
เฮ้ยเหี้ยโรงเรียนเราลมเยอะจังวะเฮ้ยต้องใช้ของ ไอ้โรงเรียนเราลมเยอะไปแล้ว
เฮ้ยมันใช้
โอ้ยเด็กว่าทำไรกันเด็กว่าทำไรกัน
เฮ้ยสวยสวยแล้วเฮียมันลีกันมันชุบกันเต็มที่เลยอ่ะ มันลีมันลีกันมันลีกันเต็มบบเลยอ่ะไอ้เหี้ย
ผ่านมาเอามาเหมือนผ่านมา
เดี๋ยวประธานรุ่นก่อนดีน้องไอ้เหี้ยเอาใจกูก่อน
ส่วนกูดิส่วนกูดิ
เฮ้ยมีด
เฮ้ยเฮ้ยมันมีมันมีมีดมันมีมีดมันมีมีด
เฮ้ยมึงเอากูก่อนดิน้อง
เฮ้ยอินทะลุมึงปลุกเพื่อนดิอินทะลุมึงปลุกเพื่อนดิ
ไอ้เหี้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้
ปลุกเพื่อนดิมึงปลุกเพื่อนดิอินทะลุ
ชิมึงเหลี่ยมเหรอวะ โรงเรียนมึงเหลี่ยมเหรอวะ
เฮ้ยอินทะลุมึงปลุกมึงปลุกเพื่อนดิมึงปลุกมึงปลุกเพื่อนดิมึงปลุกเพื่อนดิ
เด็กวัดไม่รู้กูมั่วบ้านงานเว้ย
จะรู้มึงควักมีดดิ จะรู้มึงควักมีดดิ
มึงมีเหี้ยอะไรในกระเป๋าควักออกมาให้หมดอิตาลุมาลากามีเหี้ยอะไรในกระเป๋าควักมาให้หมด มึงควักมาให้หมด มีเหี้ยอะไรในกระเป๋าควักมาให้หมดเลย
มีขนมมีขนม
มีขนมเข้ามาทำเหี้ยอะไร
เฮ้ยอินทะลุ
อิตาลุมาลาคาเกิน ไอ้เหี้ย พี่กูตาย พี่กูตาย ชีวิตพี่กูเจ็บกูมึงจบ
ตื่นมาไล่สองเด็กวัดเพื่อนกูเจ็บชีวิตมึงจบแค่นั้น
มึงมีเหี้ยอะไรในกระเป๋าควักมาให้หมดน้อง
เกินแล้วเกินแล้วเกินแล้วเอามันเอาเลยเขา เพื่อนกูมาแล้วเพื่อนกูเจ็บชีวิตมึงจบนะ
ตาย
ใครชมตามมาโอ้งอมงอมงอมนี่ไง
ไอ้เหี้ยมันชุบ มันชุบเต็มบ๊อบอ่ะ
เราหายเฮ้ยพี่ นี่ไง
หาย
ถ้าเด็กวัดหายถ้าเด็ก
นี่ไงนี่ไง
เอาประธานก่อนสวย
รีเพื่อนอยู่ รีเพื่อนรีเพื่อนเร็วรีเพื่อนเร็ว เร็วเร็วรีบรีรีบรี
เฮ้ยเด็กวัดเอาสปา
วัดเอาของมา
เฮ้ยอินทะลุอินทะลุ
เด็กวัดมึงควักให้หมดเด็กวัดมึงควักให้หมดเด็กวัด
ไอ้เด็กประธานรีบรีบรีบรุ่นไงประธานไอ้เหี้ยอาวุธเต็มเลย
ไอ้เหี้ยแม่งเหลี่ยมไอ้สัตว์แม่งเหลี่ยม
ประธานมึงเอาแบบเหี้ยอาวุธเต็มเลยเด็กใครบอกมา
โอ้ตาย
ปืนปากกา
โอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ยโรงเรียนเด็กวัดกืน
เอาหน่อยพวก
มันจะหมดเว้ย
ไอ้เหี้ยโรงเรียนอินทผลัมเราไปไหนวะโรงเรียนอินทรุปราคารีเพื่อนหน่อยดิเฮ้ย
มันจะหมดมันจะหมด
อินทรุปราคามารีเพื่อนหน่อยดิน้อง
มันจะหมดเว้ยมันจะหมดเว้ย
อินทะลุมึงหนี อินทะลุมึงหนีได้มึงหนีนะเว้ย พ่อแม่
พ่อแม่มึง เสียงตัด
เด็กวัดเอาสปาร์ต้าออกมา
เย้ย
เด็กวัดมันเหลี่ยมเว้ยเด็กวัดมันเหลี่ยมเว้ยเด็กวัดมันที่เด็กวัดมันเหลี่ยม
เด็กน้อยเด็กน้อยเด็กน้อย
เหี้ยเราตายกันตรงนี้
มึงเอาพวกเด็กวัดให้หมดดิ มึงเอาพวกเด็กวัดให้หมด
ไอ้ตำรวจมาตำรวจมาตำรวจมา
มึงเอาให้หมดมึงเอาให้หมดเลยมึงเอาให้หมดเลยมึงเอาให้หมดเลยพวกเด็กวัดเนี่ยมึงเอาให้หมดเลยตายมึงเอาให้หมดเลยพวกเด็กวัดอ่ะ
อุ้ย
เด็กอยู่ด้วยดำเน
ล่า
ออกแล้วเว้ย
สวย
อินทะลุ โอ้
กูตาย
เด็กน้อย
จะรู้มึงชุบเพื่อนด้วย
เพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อย
อินทะลุช่วยเพื่อนหน่อยอินทะลุ
เอ้ยมึงควักหัวตัดไปแทงวันนี้
เพื่อนรีเพื่อน
ตาย
หัวตัดไปแทงมันเลย
มาถึงก็ตายเลยโคตรฟรี เฮ้ยกูถามว่าพวกมึงจะหยุดไหม กูถามว่ามึงจะหยุดไหม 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 กูยิงแม่งไส้แตกกว่านะ ฮะ
ยิงมั่งดีลำ
โอ้ยเอาดิเอาดิ
โอ้ยไอ้เหี้ยมันไม่กลัวปืนกูเลยเหรอ
ไม่มีกระสุน
มันไม่มันไม่กลัวปืนกูเลย
ปืนปากกาก่อนเลย
เอาปืนปากกา
ไอ้เหี้ยเอ้ยอยากโดนเปิดในคอนเสิร์ตทัดจริงจ้าว่ะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูจะไปป้างก่อนเดี๋ยวกูไปป้างก่อน
เออ เฮ้ยไอ้เหี้ยโรงเรียนกูไปไหนหมดวะเฮ้ย
หมดแล้ว
มึงไม่กลัวปืนกันเลยเหรอวะ อ้าอ้า
จริงจ้า
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ก่อน
ต่อมา
ไปก่อนลวนมา
ผมเห็นนักเรียนตีกันที่คอนเสิร์ตช็อกช็อกช็อก
โดนโดนรถหาม
เพื่อสถาบัน
กูมาเพื่อนกูมาเพื่อน
ไอ้เหี้ยตำรวจหิ้วไปแล้ว
ไอสัตว์เอ้ย โรงเรียนกูไปไหนวะ
ให้ให้
ปืนก็ไม่กลัวพวกมึงมึงมึงจิตใจมึงทำด้วยอะไรกันวะ เชียเด็กแถวไหนวะเนี่ยไอ้สัตว์
เอามัน
วัดจงเจริญ
ยี่เหล็กวัดมันรุ่นรุ่น
ไปไปไป เดี๋ยววันใหม่เดี๋ยววันใหม่
เฮ้ยแม่งเหลี่ยมได้เหลี่ยมไอ้ผู้ไอ้ชี้พวกนี้ไอ้สัตว์ตกลงไว้ยังไงแม่งไม่เคยไม่เคยไม่เล่นเหมือนที่ตกลงกันไว้เลยอ่ะ
พี่ยุคอันธพาลคอเมืองแบบ
เชี่ยโอ้ยแล้วถ้าตายพีเอ็มเจดูดิ ไม่ได้เบียวไอ้เหี้ยแค่เป็นอย่างเดียวกับโฟคิง
โอ้ตายกันอีกแล้วไอ้แค่บางจัดเลยโรงเรียนกู
อันธพาลคอเมืองแล้วอย่างนี้
เวลาฉัน
เฮ้ยแม่งแม่งยิงเด็กวัดแม่งยิงเด็กวัดเลย
มันมีปืนมันมีปืน
โดนยิงโดนยิง
แยกย้ายแยกย้ายไปแยกย้ายแยกย้ายหมอเข้าแล้วแยกย้าย
วัดขึ้นรถเดี๋ยววัดขึ้นรถ
เหี้ย
อันธพาลคอเมืองเหรอ
เราไปล่องกันดีกว่าเด็กวัด
รถเต็มรถเต็ม
โอ้ยสภาพแต่ละคนแก๊งกู
ป่าไปก่อนเดี๋ยวมึงเหี้ย ไหวแล้วเว้ยเมื่อกี้เกือบไหวแล้วจะกลืนอยู่แล้ว เฮียเด็กโรงเรียนเราไม่มาเติมมันช้าเว้ย <laughs> ท้าตายบอลเดี๋ยวดิ <laughs> อุ้ยมันยังไม่จบหรอยังไม่จบอีกหรอ
ไอ้มีตัวมีตัวเอาดิเอาดิเอาดิเอาเอาเอา
เฮ้ยใครเขาชุบกูวะ
ไปพี่เชนมานี่พี่เชนมานี่
ไว้ เอาหมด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 เอา
เฮียสองหอมาแม่งยังไม่หยุดเลยวะ ตรงไหนสองหอต้องถือปืนจริงวะ ยิงเมื่อไหร่เจ้าหน้าที่จะเข้ามาชุบวะ เล่นแบบอาวุธ <laughs> มันตอนแรกก็มันหมัดอยู่แหละเยี่ยวไปมามาจากไหนไม่รู้เว้ย คิดเดี๋ยวเดี๋ยวสนับสามมาเดี๋ยวอะไรมาบ้างล่ะ
ให้หมอเข้ามาดีกว่า
ไอ้เฮียพวกเดี๋ยววัดแม่งโคตรเยอะเลยว่ะ สวัสดีน้อง ผมพี่ขึ้นมาพี่คือประธานรุ่นไว้น้องชาย ในนี้เราเล่นก็สนุกสนุกไงอย่าไปซีเรียสเยอะเลยครับอย่าไปซีเรียสเยอะเลยอันนี้เล่นเล่นกันเรามันอย่างเดียวอ่ะเดี๋ยวในอนาคตอาจจะมีแบบ
ตอนนี้ตอนนี้อยู่
เป็นแบบ
ฉีดยา
ฉีดยาได้ครับ
เป็นจริงเป็นจังกว่านี้มีเงินรางวงรางวัลด้วยอาจจะมีอาจจะมีในอนาคตอาจจะมีอันนี้เล่นกันสนุกสนุกเฉยคิดอยู่คิดมาอยู่เหมือนกัน
ฉีดฉีดยาได้ครับฉีดยาได้ครับ
นู่นนู่นนู่นฉีดยาด้านหลังนู่นเลย
อ๋อโอเคครับโอเคครับโอเคครับ
เออมึงแยกย้ายก่อนดิ
ฉีดยาครับฉีดยาครับ
มึงกลับโรงเรียนเราก่อนดิ
เฮ้ยมึงมึงพาเพื่อนไปแดกยาเขียวตาใบห่อดิเฮีย
เฮ้ยกูขอได้ไหมไอ้เหี้ย
ต้องเรียกเรียกคุยไหม
มึงอยู่กันก่อนได้ไหมเฮ้ยมึงอยู่กันก่อนได้ไหมไอ้เหี้ยตอนนี้เราต้องแยกย้ายเว้ย
ลั่นลั่นลั่น
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ต่อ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 ตาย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 
ตายตายตายไม่ไหวไม่ไหว
กูเอาโรงเรียนมึงแตกแน่ไอ้เหี้ย
ได้ครับได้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 
โอ้โหแทงกูเสร็จมีเอาไหมกูเอาเอากูไม่ให้หมอด้วยไอ้เหี้ย
ไม่ไม่
ไม่ขอบคุณนะขอบคุณนะไอ้สัตว์ <laughs> ทีหลังไม่ต้องนะไอ้เปรตเอ้ย
ด้านหลังนะครับฉีดยาด้านหลังเลย
แทงกูเสร็จเอามาให้หมอต่อเพื่อเหี้ยอะไรกูเพิ่งโดนชุบมาไอ้พวกเด็กวัดแม่งล้อหลอกจัดเลยว่ะ
แล้วครับ
ฉีดยาด้านหลังเลย
เย้เราโดนแม่งว่ะ
ไอ้สนามมาแล้วครับ
พี่แจ๊คข้างในเขาใส่กันลืมอีกแล้ว
ลงมาได้สองห่อ
มึงรีบกลับโรงเรียนเราก่อนดิรีบกลับโรงเรียนเราก่อนดิเฮ้ยไปสอนสอน
มึงเห็นบ้าสอลง
สอสอสอมาเห็นไหมเนี่ยสอมาเห็นยังไม่อยู่กันอีกเหรอวะ
หนีก่อน
อ้าวยังไม่อยู่กันอีกเหรอวะ
เฮ้ยมึงผิดคันหรือเปล่า
เฮ้ยเฮียโรงเรียนกูไอ้สัส
ลงไปดูแล้วเพิ่งไปแรงกลางเลยเอาเป้าเอ้ยเอาเป้าเอ้ย
เฮียแม่งเด็กวันล้อหลอกกูจัดไอ้สัตว์
เอาเป้าเอาเป้าเอ้ยอย่าโดนกระทืบอ่ะ
อยากโดนทืบ
เอาอะไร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 
เอ้ยอินขึ้นมาอินขึ้นมา
เฮ้ยมึงเห็นสอหอป่ะมึงเห็นสอหอป่ะมึงเห็นสอหอป่ะแล้วมึงขึ้นมาทำเฮียอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยกลัวโรงเรียนมึงแตกนะ
เอ้ยไอ้เหี้ยไม่ได้ไอ้เหี้ยเด็กไอ้เหี้ยเด็กเด็กเด็กวันแม่งไอ้นี่ใจเหี้ยมันหนีหนีหนี
เฮ้ยไอ้เหี้ยแล้วเด็กวัดมึงขึ้นมาทำไมน่ะ
ว่าโรงเรียนมึงแตกแน่เด็กวัด
มาทีอยากโดนอยากโดนมาที
โอ้ยมันล้อหลอกมันล้อหลอก
วัดวัดวัดมึงแตกแน่ไอ้เหี้ยวัดมึงแตกแน่มึงรอกูก่อน
มึงเตรียมหากูตีใหม่ได้เลย
กูฟ้องเจ้าอาวาสมึงแน่
มาสาย
ฟังกูนะเด็กวัด
มาสายกับร้อย
เจอหลง
ไม่ฟังไม่ฟังไม่ฟังครับผมครับผม
เดี๋ยวมึงเจอกูใหม่เดี๋ยวมึงเจอกูใหม่เดี๋ยวมึงเจอกูได้ไอ้เหี้ย
รับเพื่อนก่อนรับเพื่อนก่อนรับเพื่อนก่อน
มันขึ้นไม่ได้อ่ะเฮ้ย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 เอาไอ้เหี้ยมันเหลี่ยมเหรอ
ล้อหลอกเพื่อนกู
ลั่นไม่ได้ลั่นไม่ได้ต้น
ลั่นเด็ดลั่นเด็ดลั่นเด็ดอยากโดนอ่ะ
เอาแม่งดิไอ้เหี้ยเอาดิไอ้เหี้ยไม่ไหวไอ้สัตว์มึงอะไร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 มึงหลุดเหรอไอ้สัตว์มึงเอาสุดเหรอมึงเอาสุดเหรอ
มึงเจอพวกกูไง
ไอ้เหี้ย อย่าให้กูหลุดเพราะกูสุดไม่เหมือนใครด้วยไอ้พวกเหี้ย
เอามัน
ฮะฮะฮะมึงยังไง
เอามัน
มึงไปเรียกประธานรุ่นมาคุยกูดิ ไปเรียกประธานรุ่นมาไอ้เหี้ยเพื่อนเราจบเพื่อนเพื่อนเราเจ็บเพื่อนเราเจ็บชีวิตมึงจบ มึงมาดิตาย
ผมส่งมาผมส่งมา
โหลไปรวมไปรวมไปรวมด่วนเลยไปรวมด่วนเลยไปรวมด่วนเลยเอามันไปทิ้งให้เพื่อน
มึงวางลงวางมาลงมึงวางลงมึงแล้วมึงถ่ายรูปดิถ่ายรูปบอกเพื่อนมาในทวิตอ่ะเดี๋ยวกูเอง
อ๋อเพื่อน
เย้เย้เย้มันมันมันอยู่นี่มันมันอยู่แลแดงเพื่อน
แยกย้ายแยกแยกย้ายครับแยกย้ายนะแยกย้ายนะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนครับคุณหมอเดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนครับ
ได้ได้ครับได้ครับได้ครับ ต้องแยกย้ายนะ
เฮ้ยแป๊บแป๊บกูหากูหาท่าก่อนกูหาท่าก่อน
เออ โอเค
เด็กวัดเลย
ยัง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 ครับหมอหมอเจนครับ
โอเคครับโอเค
เอ้ตอบตอบฉีดอะไรตอบ
ได้ได้ได้
มันท่าไหนวะ
เออพี่พี่ซอไปคุยก่อนเรื่องของอ่ะแม่งควักอาวุธกันเต็มมันจบไวไปว่ะ
ไอเด็กวัด
เออมันยังไม่นัวเท่าไหร่มันจบไวไป
เข็มขัดนายเราขอนะ ไปเฮีย
รับไฟแรกกระหนกอิน
มีด้วยวะไอสัตว์กูก็เพิ่งจะเคยเห็น
เออพี่พี่ไปเรียกประธานรุ่นมามานั่งคุยกันดิ
โอ้ยยังกูเห็นเปิดก่อนเลยประธานรุ่นอ่ะเห็นประธานรุ่นมันเปิดก่อนเลยพี่ไอ้
เหี้ยเหี้ย
ด้วยพวกรอด้วยพวก
โรงเรียนแล้วโรงเรียนชื่นใจ
โรงเรียนอะไรวะ
สีขาวอะชื่นใจ
ชื่นใจ ชื่นใจ
หลังเนี่ยใครเนี่ย
ไอเด็กข้างหลังมีกระบะซิ่งไอเด็กข้างหลังมีมันมีกระบะซิ่งเลย
เฮ้ยพี่ผมว่าเราต้องขับมอไซค์ไปมันจะได้อินอิน
เนี่ยขวาขวามือน่ะเฮ้ยใครอ่ะมันวิ่งหาด้วยโรงเรียนเราแม่งมีคนวิ่งด้วย
เฮ้ยมึงขึ้นไปดิมึงขึ้นไปดิเฮ้ย
แม่งใช้ทั้งเกาะแม่งแม่งใช้ทั้งเกาะทั้งเพน
ไม่พี่พี่ต้องคุยกับโอ๊ตก่อนโอไอโอ๊ตมันเต็มบบเลยมันเอาปืนควักเล่นเลยแหละ
ไอ้เหี้ยมันรวยมากเหรอวะ
ไม่เด็กบ้านเด็กบ้านเล่นทุกอย่าง
มันรวยมากเหรอวะ
ไอ้เหี้ยเด็กวัดแม่งเอากูซุนเลย
เรามาคุยก่อนว่าเราจะเล่นยังไงไม่ไม่งั้นมันเปลืองของ
ขอมือรับเพื่อนเราดิ
โอ้โห
ตัวหลุดจัดเลยใครวะ
เอ้ยบีเอ็มเจพี่ถอดแฟชั่นหน่อยก็ได้ไหมพี่
ยังไงวะนะ
ไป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 
เฮ้ยเหี้ยเฮ้ยมึงเห็นตัวหลุดปะมึงเห็นตัวหลุดปะมึงเห็นตัวหลุดปะ
เฮ้ยมึงหลุดเหรอเฮ้ย
เฮ้ยหลุดที่อะไรเนี่ยควายมึงหลุดเหรอเอาดิมึงเอามันมึงเอามัน
มึงหลุดเหรอ
มึงเอามันมึงเอามันมึงเอามัน มึงเอามัน มึงเอามันเมื่อกี้มึงทำเหี้ยอะไรพวกกูเมื่อกี้มึงทำเหี้ยอะไรพวกกูไอ้สัส กูตาม
ป้าไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมึงไปฟ้องเจ้าไว้ดิ
มึงสุดไงมึงสุด
มึงเอามันมึงเอามันใหญ่มันหนีไม่ได้
วันวันมึงแตกแน่
มึงสุดไง
มานี่
วันมึงแตก
มึงสุดไม่ใช่หรอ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  ฮะ มึงสุดเหรอเฮ้ยไอ้เหี้ย หนีก่อนหนีก่อนหนีหนีไอ้ไอ้เหี้ยเอาเลยเอาเลยไอ้เหี้ยเอาเลยเอาไปเลยเอาไปเลย
น้ำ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 
บัตรพอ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 เล่นบัตรพอ
เอาดิ
เอาดิเอามันเอามันเอามัน
เอาดิ
ไปดิเอาไปดิ
เฮีย
เอาไปดิมึงวันไหนมึงวันไหนมึงวันไหน
มาไหน
มึงวันไหน
มึงกูกลัวมึงมึงกล่าวไว้ก่อนมึงกล่าวอ่ะมึงกล่าวอ่ะ
เอาอ่ะไหวเปล่า
มาดิมึงทำเหี้ยอะไรเพื่อนกู
ไหวเปล่า
ทำเหี้ยอะไรเพื่อนกูมาดิมึงก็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 มาดิ
ไหวไหมโดนเสากูดิโอ้มาเสาเอาวงนวมมันออกก็โอ้โอ้
ไปเลยมากู
ไหวไหมไหวไหม
เลยมาเลยมากูดิ
มาดิมาดิกูขอแตกสวนกูขอแตกสวน
มาดิมาดิมาดิ
มาดิ
มึงตายแน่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 
มาดิมาดิมาดิ
เหี้ยเอ้ยกูมีอยู่ในกระเป๋ากูดิมาดิ
มาดิ
เอาดิ
ตายแน่ตายแน่
มาดิมาดิ
มึงมาดิ
เฮ้ยเฮ้ยเล่นของเล่นของเล่นของ
มาดิมาดิ
เฮ้ยมาเล่นของเฮ้ยเฮ้ยเล่นของเล่นของเฮ้ยของของของเฮ้ย
เอาไอ้เหี้ยมาทันรุ่นไงกูไม่มาทันรุ่นไงเฮ้ยไอ้เหี้ยมาเล่นของวางเลยวางเลยมึงวางเลยมึงลั่นเลย
ตาลปัด
มาเลยตาลปัดตาลปัดเฮ้ยเอ็งไปควักของก่อนมึงควักเลย
ก่อนเลยก่อนเลย
ไอ้สัตว์
ไปแล้ว
ผมคว้าขออีกแล้ว
เอ็งต้องควักก่อนเราควักตามเลย
เฮ้ย
หัวปากเสียหัว
เฮ้ยมันมีหัวปักไอ้เหี้ยมันมีหัวปัก
เฮ้ยเอามาดิเอามาดิเฮ้ยชุบเพื่อนเองมึงชุบ
มันมีหัวปัก
เย้ยตัวตลปัดฟาดหัวไอ้สัตว์ที่ดีหวันมันตึงจังวะ
เดี๋ยววัดหยิบบาเลต้าที่บาเลต้า
ที่เด็กวัดมึงขโมยมึงขโมยเงินไอ้บ้านกุฏิมาใช้ไม่ได้เลย
เขาตีกันอยู่
ไม่ไหวมันเอาปืนมาเล่นเลยวะ
เอาตายอีกไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกินมันลุมกูกินมันลุมกู
เว้ยแม่งเรียกพวกบาไอ้สัตว์
โอ้เฮ้ยอินมันไหวปะวะอินมันไม่ไหวต้อง
หมอเข้าแล้ว
เยี่ยแม่งถ่ายแอคเลยแม่งหยามโรงเรียนเราจัดเย้ย
เอาเจ้าว่าตายเจ้าว่าตายเอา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 เด้งดิ
เฮ้ยมึงเอาเจ้าบ้านขึ้นมาดิ
เอาแยกย้ายแยกย้าย
ไม่มีตำรวจมาห้ามเลยวะเฮ้ยมีตำรวจมาห้ามนี่จะสมจริงกว่านี้นะ
กับกับพ่อมาพ่อมากับ
ไอ้คนเราน้อยจัดเลยดูคนมันดีไอ้คนมันโคตรเยอะอะโอ้ยเหี้ยเจ็บคอว่ะ ต่อยกันเมื่อไหร่จะตายก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยต่อยกันโคตรนานเลยกว่าจะตายอ่ะ <coughs> เล่นหมัดไปพี่มันกว่าโอ้โหวันไหนจบ
ในตัวเนี่ย
ต่อยกันวันไหนจบ